ครับผม大家好新年快乐นะครับผมสวัสดีปีใหม่วันตรุษจีนนะครับผมปีขาลนะครับ 2022 นะครับผมวันนี้เราอยู่ในตลาดตั้นสุยนะครับผมอยู่หลังถนนเก่าตั้นสุยนี่เองนะครับ ทางซ้ายไปนู่นไปป้อมสารทางขวาคือเข้าตลาดนะครับผม วันนี้เป็นวันจ่ายนะครับผมภารกิจที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือจับจ่ายซื้อของไหว้นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์เป็นวันไหว้ครับผมก็วันไหว้นะครับผมหรือ ถูซีนะครับเป็นวันสิ้นปีนะครับผมเพราะนั้น เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะเฉลยให้ท่านผู้ชมฟังว่าผมซื้ออะไรไปบ้าง ไปกันก็เอาละครับเราก็จะมารีวิวของไหว้นะครับเปิดมาสดๆร้อนๆจากในตู้เย็นเลยนะครับผมเริ่มประเดิมด้วยนะครับประเดิมด้วยของคาวก่อนเลยนะครับของคาวในวันนี้นะครับผมก็คือแกงจืดสาหร่ายนะครับ ยังไม่ได้แกะเพราะว่าถึงเวลาพิธีจริงแล้วมันจะหกออกหมดเสียก่อนนะครับในชามไก่นะครับผมมันก็จะมีน่องไก่นะครับผมกับไข่เหล็กนะครับไข่เหล็กมันจะคล้ายไข่พะโล้บ้านเราแต่ไม่หวานคือแบบต้มจนเหนียวเคี้ยวไปก็เหนียวหนึบหนับนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับคือหมี่ผัดนะครับเป็นเส้นหมี่นะครับไม่ใช่บะหมี่ไข่นะครับแล้วก็ถาดต่อมานะครับผมคือถาดของแอปเปิลนะครับผม และก็ ขนมเปี๊ยะ นะครับเปี๊ยะของผมนะครับผมเป็นไส้สับปะรดนะครับผมถาดสุดท้ายนะครับถาดใบที่3ก็คือถาดส้มนะครับผมก็จะมีส้มนะครับใส่รวมกับถั่วแปบแล้วก็ขนมถ้วยฟูนะครับ ก็หมดแล้วครับผมสำหรับของไหว้ในปีนี้นะครับสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ขอเชิญเทพเทวดาฟ้าดิน จะมีแบบเล่นหวยเนี่ยครับเรียกว่าเล่นหวยเนี่ย เล่นหวยขูดนะครับวิธีเล่นนะครับก็ง่ายๆครับ เราก็ซื้อใบหวยเนี่ยแล้วก็เราก็ใช้เหรียญขูดเอาขูดเอานะครับขูดจนรอบเนี่ยครับขูดเอาให้เจอ QR code นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาขูดเอาดีกว่าขูดไปเรื่อยๆขูดตรงนี้ ขูดเสร็จแล้วก็ไปให้ทางนี้ สแกน QR code ว่าถูกหวยหรือเปล่า เราไม่ต้องใช้เหรียญตู่ขูดครับเราใช้ไม้ไอติมเนี่ยขูด พอขูดเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ เอาไปให้พี่แคชเชียร์แกสแกน QR code นะครับผม พี่แกจะบอกหมุน ว่า อ๋อไม่โยจง <laughs> โดนแดกเรียบร้อยครับหวยแดก เรียบร้อย อยู่ให้แข็งตายทำไมล่ะ ไปกลับตันลุยบ้านเรา